สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกและชาวลัคนาราศีพิจิกที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับทิปในช่อง Tarot Oracle Lovers นางฟ้าทิพย์กันนะคะแม่หมอทำคลิปช้าต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆมาดูพลังงานของดวงดาวเป็นดาวพระศุกร์ย้ายตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม <laughs> แม่หมอขำตัวเองก่อนนะคะทุกคนต้องกราบขออภัยจริงๆที่ทำช้าพอทำหลายช่องแล้วก็มีหลายอย่าง หลายปัจจัยแก้อ้างนะคะแก้ตัวอีกแล้วนะ <laughs> เอาเป็นว่าขออภัยให้กับแม่หมอด้วยนะคะเพื่อนอภัยกับแม่หมอด้วยนะคะ คือพระศุกร์ย้ายตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน 2568 แม่หมอว่าจะกระโดดข้ามแต่ก็โอ๊ยนะคะสงสารเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดไพ่ให้นะคะเพื่อนๆก็อาจจะดูเลทๆไปก็ได้นะ อาจจะ <laughs> เป็นพลังงานที่อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่ในทำนองที่ว่าเพราะว่าวันนี้แม่หมออ่านคลิปให้ก็เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่ 9/9 แล้วนะคะทุกคนมาดูกันนะคะมาช้าดีกว่าเราไม่มาเลยนะคะเพื่อนๆเอาเป็นว่า ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังก็ดูพลังงานนี้ไปนับไป1เดือนเลยแล้วกันนะคะย้อนไปเลยนะคะ แต่เราจะมีหัวข้อนะคะซึ่ง ความรักนะคะดูดวงเกี่ยวกับความรักแต่เราจะแอบส่องคนที่คุณชื่นชอบหรือคนที่เขาชื่นชอบคุณมาดูพลังงานของทั้งสองฝ่ายกันนะคะมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะ มาดูกันด้วยไพ่พาราโนมาไพ่แนวขวางนะคะเป็นไพ่ทาโร่นะคะเพื่อนๆไพ่พรหมชาติ ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ ไพ่บอกราศีและปีนักษัตริย์หากถ้าเป็นปีนักษัตริย์ยังหมายถึงเป็นคุณเองก็ได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครองก็ได้นะคะเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นคนนั้นเป็นที่ คุณชื่นชอบอะที่ดูใจกันอยู่อะไรแบบนั้นก็ได้มาดูด้วยไพ่ทาโร่ก่อนนะคะเพื่อนๆ มาแบบจุกใจเลยทีเดียว <laughs> แต่ทำคลิปช้าเนี่ยแม่หมอก็อยากอายนะทำอะไรก็ไม่ทันนะทุกคน พลังงานของ คนที่คุณชื่นชอบมาแอบส่องกันดูหน่อยนะคะพลังงานเกี่ยวกับความรักนะคะเพื่อนๆดาวพฤหัสเกี่ยวเนื่องกับความรักเกี่ยวเนื่องกับโชคลาภหรือพลังงานของมหาเสน่ห์นะคะ แต่ว่า เราจะมาแอบส่องดูกันนะคะพลังงานของเขาหรือคุณอาจสลับกันได้ถ้าเพื่อนๆที่มารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะอันไหนไม่ดีใจไม่ต้องรับออกไปพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นหากถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณมาดูคลิปนี้พลังงานของผู้ที่เธอคนนั้นอาจ จะเป็นไม่รู้แหละเป็นหญิงหรือจะเป็นหญิงก็ตามทีนะคะเพียงแต่ว่าความร่ำรวยราชินีถือเหรียญมาเลยอุ้มเหรียญมาเลยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งการกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขมีเงินที่จะจับจ่ายมีเงินที่จะกินจะใช้ในตัวตนของเขาไม่อดไม่อยากหรอกนะคะพลังงานของความอุดมสมบูรณ์เรื่องของการกินการใช้ความเป็นอยู่อะไรแบบนั้นนะความสมบูรณ์หรือแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบ คิดพิจารณากับการจะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้สักแค่ว่าลงทุนหรอกคน เขาจะทำอะไรด้วยความคือลงทุนที่จะต้องใช้ งบประมาณหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดละเอียดและรอบคอบพอสมควรในตัวตนของเขาอะนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งเป็นผู้ที่มีฐานะ เป็นผู้ที่ร่ำรวย และแน่นอนว่าเขาไม่ปล่อยคุณอดหรอกนะคะ พลังงานของ Queen of Pentacles เนี่ยเป็นผู้ที่ร่ำรวย เป็นผู้ที่มีกินมีใช้นะคะ 5เหรียญนะคะ อาจจะหมายถึง เขาอาจจะเป็นคนที่ ทำคุณคนไม่ขึ้น ขอความช่วยเหลือจากใครยากลำบากก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะไม่อยากขอความช่วยเหลือจากใครเลยก็ได้ ถ้าหากรู้ก็คือรู้ว่าขอความช่วยเหลือจากใครก็ขอไม่ได้ก็เลยไม่อยากจะไปวุ่นวายกับใคร ไม่อยากจะขอความช่วยเหลืออะไรจากใครอะไรแบบนั้น หรือแม้ว่านัยยะที่ว่าอยากจะไปขอความช่วยเหลือจาก คนอื่นก็อาจจะคนเหล่านั้นก็อาจจะ ไม่พร้อมที่จะ support ก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าในช่วงห้วงเวลานี้เขาอาจจะ เดี๋ยวเปิดไพ่ใบแล้วกันนะคะว่าถ้าจะบอกว่าเขาจะเหมือนกับมีปัญหาเรื่องของการเงินไหมสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆหรือบางทีมันอาจจะหมายถึงฝ่ายตรงข้ามก็ได้ พลังงานความรักอาจสลับกัน ในสิ่งแม่หมออ่านให้ก่อนก็คือคนที่คุณชื่นชอบนะคะแอบส่องคนที่คุณชื่นชอบก่อนนะก็จะมีทั้งคนที่ร่ำรวยถ้าคนดูใจที่ยังไม่ได้ลงเอยอาจจะมีทั้งภาวะของการที่คนที่ร่ำรวยคนที่ อาจจะเป็นคนที่เงินน้อยลงด้วยก็ได้เพราะว่าสองไพ่ใบนี้สุดขั้วกันเลยนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่มี ฐานะไพ่ใบแรกนะยังหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนและไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้เพราะรู้ว่าขอความช่วยเหลือแล้วขอไม่ได้เขาเลยไม่อยากจะขอหรือเป็นคนที่ขี้เกรงใจดีเพราะพลังงานเขาใหญ่มากถ้าคุณเป็นผู้หญิงพอดูคลิปนี้ยังหมายถึงว่าไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายพลังงานเขาใหญ่เหลือเกินนะคะมีอำนาจอาจจะเป็นมีภาวะของความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ และจะมอบความรักให้แก่กันซะด้วยสิเนี่ยพลังงานของเขาเขาเป็นบุคคลที่ใจดีเป็นคนที่มีเมตตากรุณาและชอบให้ความรักบางทีเขาอาจจะมองกับทุกคน คือให้ความรักกับทุกคนเสมอภาคอาจจะมองทุกคนเป็นเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายไม่ว่าใครก็ช่างเขาจะมอบความรักความบริสุทธิ์ใจให้นะคะ หรือยังหมายถึงว่าเขาเองก็พร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ The World ความสำเร็จอาจจะมาจากความรักทางไกลหรืออาจจะหมายถึงว่าความสมบูรณ์แบบหรือความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีคือ ใครที่ดูใจในสิ่ง <coughs> แน่นอนว่าคนที่คุณชื่นชอบคุณรู้ตัวแน่ว่าเขาเป็นใครแต่ในกรณีที่ว่า คนที่เขาแอบชอบคุณนะอันนั้นนะในกรณีนั้นคุณอาจจะไม่รู้หรือบางทีคุณอาจจะรู้ก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่าความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้นะคะ The World ขึ้นมา บางคนกำลังจีบกันกำลังดูใจกันครบรอบบรรจบครบในความสำเร็จพร้อมที่จะลงเอยเลยก็ได้พร้อมที่จะมอบความรักให้กันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยกับไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยนะคะคือความสำเร็จการมอบความเมตตาให้แก่กันความรักและมีเกณฑ์การที่ทำอะไรร่วมกันด้วยนะคะอาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันหรือได้รับข่าวสารในช่วงเวลานี้มีโอกาสได้เจอกันนะมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน อาจจะหมายถึงทำกิจกรรมหรือว่าสานสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักบางคนอาจเป็นรักทางไกลระดับต่างประเทศเลยก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะหมายถึงต่างเชื้อชาติต่างศาสนาไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือบางคนอาจจะเป็นคนไทยไปอยู่ที่แดนไกลหรืออาจจะหมายถึงไม่ได้เป็นคนไกลก็ได้แต่ว่า จะประสบความสำเร็จมีโอกาสมีเกณฑ์การได้เจอกันมีเกณฑ์การที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ ไพ่แห่งการขอบคุณนะคะมันเขาจะขอบคุณคุณนะคะพลังงานของเขาหรือเธอคนนี้หรือจะเป็นคุณเองจะขอบคุณเขาก็ได้ Thanks for all support นะเพื่อนๆโอ้เขาเป็นคนที่ฉลาดแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยชอบแสดงออกนะว่าเขาชอบว่ารักหรือว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดกับการเรียนรู้กับการอยู่เป็นนะคะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า บางทีการฉลาดของเขาก็อาจจะไม่ชอบป่าวประกาศว่าเขาเป็นคนที่แต่เขานั่งดูทุกอย่างแล้วรู้ลึกรู้จริงมองกับทุกสรรพสิ่งแล้วเห็นกับทุกอย่างวนรอบในตัวตนของเขานะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดและเรียนรู้กับการอยู่เป็นนะคะพลังงานของเขาอะราชินีพระจันทร์ไพ่แม่ชีนะ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆสงบมากช่วงเวลานี้ โอ้ ไพ่ The Empress ขึ้นมาเป็นคู่ใหญ่เลยอะเพื่อนๆเมื่อกี้ The Emperor ขึ้นมาแล้วนี่ The Empress บางคนมีเกณฑ์การได้บุตรด้วยถ้าเกิดลงเอยด้วยกันนะคะมีเกณฑ์การได้บุตรอยู่ร่วมกันแต่แน่นอนว่าความมั่งคั่งเป็นคู่ใหญ่เลยนะคะเป็นคู่ที่มีอำนาจด้วยกันทั้งคู่เลยอะ พลังงานของ The Empress กับ The Emperor ขึ้นมา คู่แท้คู่ใหญ่นะคะเพื่อนๆคู่ที่มีเป็นคู่บารมีคู่ใหญ่แหละนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งให้มาอยู่ใกล้ๆกันก่อนนะ <laughs> คือแท้อยู่ใกล้ๆกันนะคู่บารมีคู่ใหญ่เลยทีเดียวคู่ที่มีอำนาจวาสนาไม่ห่างกันเลยนะคะเรียกได้ว่าศีลเสมอเราเจอกันบารมีใกล้เคียงกันนะคะ แน่นอนว่าความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบขวนขวายทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายในตัวตนและร่ำรวยมั่งคั่งมีกินมีใช้ชัดเจนใช่มีเกณฑ์การลงเอยกันด้วยนะคะหนึ่งดาบขึ้นมาคือ confirm ได้ว่าหาก เรียนรู้ที่จะสานสัมพันธ์คือมอบความรักให้แก่กันมีเกณฑ์การลงเอยและชัดเจน แล้วก็สมหวังจริงๆนะคะเพื่อนๆมาตั้งแต่ไพ่ The World ละคือความสำเร็จนะคะความสมหวังความสำเร็จ แล้วหนึ่งดาบก็ยัง confirm อีก confirm <laughs> ใช่เลยนะแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคมีไหมปัญหาอุปสรรคเขาจะปกป้อง อาจจะเข้ามาเพื่อปกป้องคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นคนที่ เข้มแข็งและแข็งแกร่งนะตัวตนของเขามุ่งมั่นบางทีก็อาจจะเลือกคุณแล้ว แล้วเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนใจกับใครอีกอะไรแบบนั้น หรือบางคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เลย เขาเข้มแข็งพออาจจะฟันฝ่ากับทุกอุปสรรค เพื่อที่เข้ามาพิชิตใจของคุณก็ได้แต่มีเกณฑ์การชัดเจน แต่ว่าพลังงานของเขาเบื่อในช่วงเวลานี้ อาจจะเบื่อทุกสิ่งขาดกำลังใจจากคุณหรือเปล่าหรือว่าอาจจะหมายถึงการที่เขา อยากหยุดพักบางทีพลังงานสี่ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงอะไรบางทีเขาอาจจะดูใจเขาชอบคุณคนเดียวเขาไม่อยากชอบคนอื่นเขาเน้นว่าใครที่จะเข้ามาหาเขาอีกเขาเบื่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะพลังงานนี้สำหรับสี่ถ้วย พลังงานของการจบสิ้นนะคะเหนื่อยกับการที่ว่าดูใจกันหรือมีปัญหาอุปสรรคมากมายแต่ทุกอย่างมันกำลังจะจบลงแล้วพร้อมที่จะชัดเจนพร้อมที่จะลงเอยอะไรที่แย่ก็แย่สุดแล้วสุดท้ายแล้วมันกำลังจะงอกใหม่พลังงานของการ ถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวเครียดๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หากใครอยากชัดเจน พร้อมที่จะก้าวหน้าพร้อมที่จะลุกหน้าไปได้เลยความชัดเจนนะคะเพื่อนๆประมาณนั้นนะคะพลังงานของความ สำเร็จนะคะ The World แล้วก็หนึ่งดาบขึ้นมา confirm แล้วเป็นคู่ใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูไพ่สำหรับนี้กัน คู่ที่พากันรวยนะคะเพื่อนๆจะหมายประมาณนั้นทีนี้ถ้าเป็นในกรณีที่ว่า คนที่เขาชื่นชอบคุณน่ะก็ยังหมายถึงว่าเขาชอบในตัวตนของคุณที่มีเป็นภาวะของความ มีอำนาจนะคะแล้วก็อาจจะเป็นบารมีเสมอกันนั่นแหละบางทีอาจจะหมายถึงว่าภาวะของการเหลื่อมล้ำในเรื่องของ การเงินบางทีคุณอาจจะเงินเยอะร่ำรวยเขาอาจจะจนกระเป๋าแฟบอะไรแบบนั้นอาจจะมีความหลำเลื้อม นั่นแหละ <laughs> หลำเลื้อมกับหลำเลื้อมไปเถอะนะ <laughs> เราก็จะเพี้ยนแล้วดึกมากแล้วนะทุกคนตาแม่หมอก็จะปิดแล้วนะคะแต่แม่หมอทำคลิปไม่ทันเลยบางทีก็อยากจะแบบเร่งทำคลิปแต่ว่าไม่ไหวจริงนะคะพลังงานของการเปิดไพ่เนี่ยเสียพลังงานมากนะคะ พลังงานของการจบสิ้นสุดนั่นแหละนะคะเพื่อนๆ บางทีอาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของความเป็นอยู่การเงินฐานะอะไรแบบนั้นที่มาเป็นเหตุและปัจจัยเขาอะแต่ว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง เขาอาจจะเคยเจ็บอาจจะเคยแบบขอความช่วยเหลือจากใครแล้วเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครเลยก็ได้หลังจากที่เขาเคย ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่เขาค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะเพราะว่าไพ่เก้าคาถาขึ้นมานี่เข้มแข็งมากมีความมุ่งมั่นแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานสักแค่ไหนเขาก็จะเป็นคนที่ พร้อมที่จะฟื้นคืนชีพใหม่แต่ทีเนี้ยพลังงานน่ะอาจมีเกณฑ์การสว่างและลงเอยกันไปในกรณีที่เขาชื่นชอบคุณนะและมีเกณฑ์การได้เจอกันด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะพร้อมที่จะมอบความรักต่อให้จะเป็นฝ่ายคุณชื่นชอบเขาหรือเขาชื่นชอบคุณก็ช่างมันจะลงเอยไปในทางที่ดีนะคะเพื่อนๆ เพราะพลังงานนะ มันอาจจะจบเรื่องราวแย่ๆที่เคยบาดหมางเคยมีปัญหากันไหมหรือว่าอาจ ถ้าในกรณีที่ คนที่เขาชื่นชอบคุณคุณอาจไม่รู้ตัวก็ได้แต่มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งที่เขาไม่กล้า ก้าวข้ามเข้ามาหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยเรื่องของ ฐานะแหละนะคะเพื่อนๆที่มองดูไพ่นะคะ ไพ่ปรมชาติจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างคะเดินทางสายธรรมเดินทางสายกลางมัชฌิมาตรงกลางนี่แหละดีสุดนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะดำรงตนอยู่ในความสมถะความสันโดษความพอเพียง <coughs> อาจจะอายุต่างกันก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกัน บางทีคุณอาจจะเจอคนที่อายุ น้อยกว่าหรือมากกว่าอะไรแบบนั้น ท่านนางความร่ำรวยอยู่ด้วยกันแล้วดวงผูกกันปุ๊บรวยร่ำรวยมั่งคั่งนะคะท่านนางทรัพย์สินเงินทองของมีค่าหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่ว่า ทรัพย์สินแห่งปัญญาในตัวตนนะทำอะไรคิดอะไรทำอะไรเป็นเงินเป็นทองได้อย่างง่ายดายนะคะ <laughs> หมอตาจะปิดแล้วนะทุกคน ปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะฉลาดปราดเปรื่องสังคมกว้างขวาง ภาวะแห่งการหากินเก่งซอกแซกเก่งนะคะเข้าซอยนู้นออกซอยนี้หรือปรับตัวเก่งแต่ว่าปีชวดจะโดดเด่นทางด้านเพศชายนะคะตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้หรือจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะถ้าปีนักษัตริย์ขึ้นมา แต่จะเด่นทางด้านเพศชายนะคะถ้าปีชวดแต่งงานนะคะภาพแห่งการแต่งงาน อมฤตโชคคือ ช่วงห่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จหรือความโชคดีมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักมีเกณฑ์ถึงขั้นแต่งงานเลยแหละนะคะเพื่อนๆเนี่ย บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะอาจจะได้บ้านหรือจะมีความมั่นคงความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเป็นบ้านให้แก่การโภคาคือทรัพย์สินมรดกเสถียรภาพปึกแผ่นลงตัวหรือยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้บ้าน หรือจะทำเรือนซื้อที่ดินเพื่อที่จะสร้างเรือนหอไหมหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะในสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นไปและจะเป็นฝ่ายตรงข้ามเขาที่เขามีหลักทรัพย์มีมรดกมีที่ดินมีบ้านมีอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะหรือจะเป็นคุณเองก็ได้แต่แน่นอนว่าเป็นคู่ที่พากันรวยนะคะแต่ว่าจะใช้ชีวิตอย่างสมถะหากถ้าว่ามีเกณฑ์ลงเอยแต่ก็มันมีเกณฑ์การลงเอยจริงๆนี่แหละนะคะเพราะว่าไพ่สำรับแรกก็พร้อมชัดเจนพร้อมลงเอยพร้อม สำเร็จสมหวังแล้วส่วนไพ่ใบนี้สำรับที่2พร้อมแต่งเลยทีเดียว ไม่ยอมแล้วเอาไม่กี่วันเนี่ยนะแบบ ใครที่ยังไม่ทันเจอนะในกรณีที่ว่าคุณชื่นชอบก็ดีหรือว่าในกรณีที่ว่าเขาชื่นชอบคุณก็ช่างถ้าลงเอยภายในไม่กี่วันแล้วแต่งเลยนี่คงคาหน้าเดิน <laughs> ถ้าในกรณีที่เป็นคุณแอบชอบเขานะมันก็โอเคก็ happy อยู่ใช่ไหมเพราะคุณรู้จักเขานี่แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่า ยังไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วจะอยู่ๆจะมาอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะทุกคน ต่อให้จะยังไงก็ตามทีนะเราต้องดูกันดูใจกันเราต้องรู้จักกันเราต้องแบบ ยึดขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเราเอาไว้ประเพณีไทยอันดีงามของเราเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนนั่นแหละนะคะ คิวปิดมานะคะกามเทพมาบอกว่าไม่เอาก็ไม่ได้จะหนีก็ไม่พ้น <laughs> ใครบอกว่าอยากได้ก็จะได้อะไรนะคะประมาณนั้นนะคะสมหวังเรื่องของความรักถูกเล็งแลไปแล้วในเรื่องของคู่แท้คู่ใหญ่ซะด้วยนะคะ พูดมหาอำนาจเลยแหละนะคะคู่ใหญ่ โอ้ยแอบแค่ไหนก็เห็นเด้อซ่อนอยู่นั่นนะ <laughs> ผุดโผล่นะน้ำรถต่อผุดนะคะนู่นคนที่คุณแอบชอบเขาก็อยู่ตรงนั้นคนที่เขาชื่นชอบคุณก็อยู่ตรงนั้นแหละนะคะแอบตรงเนี้ยนะ <laughs> ตลกดีนะทุกคน พลังงานเห็นแต่ลูกตา <laughs> แอบอยู่ใต้น้ำ น้ำลดต่อผุดนะคะก็จะเห็นแอบตรงนั้นแหละคนที่เขาชื่นชอบคุณคนที่คุณชื่นชอบเขาแอบตรงนั้นนั่นแหละสุดท้ายก็ชอบด้วยกันทั้งคู่แล้วสุดท้ายนะคะพลังงานของ ไม่ใช่สุดท้ายสินะคะมันหมายถึงว่าความที่ บางคนอาจจะมาทางลัดทางด่วนทางไวเลยจ่ายเงินใต้โต๊ะบางคนอาจจะเข้าหาทางพ่อทางแม่อะไรที่ไปแบบทางด่วนๆทางนั้นแหละนะคะ มาปุ๊บปั๊บแบบ เงินใต้โต๊ะนะเรียกได้ง่ายๆว่าอำนาจของเงินนะคะทุกคน บางคนถ้าหากอยู่ในกรณีที่ว่าคุณเองอาจจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยคุณอาจจะไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาก็ได้ถ้าเป็นพลังงานสลับกันบางทีเขาอาจจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งและเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ได้นะคะเพราะว่าในกรณีที่ว่าเงินใต้โต๊ะเนี่ยอาจจะหมายถึงพามาปุ๊บแบบพร้อมแต่งไปเลยปุ๊บอะไรนะสินสอดทองมั่นวางเลยไม่รู้แล้วในกรณีที่คุณเขาชื่นชอบคุณนะคุณจะชอบไม่ชอบไม่รู้แหละเพียงแต่ว่าเขาจะมาทางด่วนทางลัดเนี่ยพูดง่ายๆขี้โกง <laughs> ภาษาชาวบ้านขี้โกง เนี่ยแหละนะคะ <laughs> คำพูดไม่หมอไม่ค่อยสละสลวยหรอกนะไม่หมอเป็นคนจริงใจ <laughs> ไม่รู้แหละแม่หมอหวานกับเขาไม่เป็น <laughs> ภาษาอ่อนช้อยในเรื่องของความรักแม่หมอไม่เก่งนะแม่หมอก็ที่แรกแม่หมอคิดว่าแม่หมอจะไม่ทำคลิปเกี่ยวกับความรักซะแล้วแหละนะคะก็อดบ่ได้ <laughs> เอาซะเถอะนะคะรถไฟฟ้า ไวๆนี่แหละบอกเลยเหลือเวลาไม่กี่วันก็เอาซะเถอะ <laughs> นี่นะ confirm นะคะ แม่หมอบอกว่าให้ถอยไปอีกเดือนนึง <laughs> โอ้ยนะคะแม่หมอก็ได้ทำคลิปกระชา <laughs> โอ้ยอายตัวเองนะทุกคนแม่หมอไม่ใช่ไม่อายนะเนี่ยทำคลิปจ้าโอ้ยเอาลงเอยก็บินไปด้วยกันสักไปนี่ไปเที่ยวเนี่ยนะคะ Happy ending <laughs> เครื่องบินนะขึ้นเครื่องไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆความรักความสัมพันธ์จะช่างแบบอะไรที่แบบเมื่อชัดเจนปุ๊บปุบปับทันด่วนคุณตั้งหลักไม่ทันกันเลยทีเดียวนะพลังงานเนี่ยนะทุกคน พร้อมทุกอย่างเก็บเดือนมาร้อยเป็นดาวให้คุณไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่เอาหรอกที่รักไปเอามาใหม่ <laughs> ยอมอันนู้น <laughs> ที่ทำยังไงดีเนี่ย ก้อนหินอยู่บนดาวพระจันทร์ไม่เอาหรอกก้อนนี้เปลี่ยนไปเอาก้อนมาใหม่ <laughs> ก้อนใหม่มาแต่ว่าเราใครจะขนาดนั้น <laughs> ถ้าขนาดนั้นก็ไม่ต้องละนะถ้าจะมาให้ทุกอย่างลำบากอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน มาแล้วก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันลำบากก็ต้องลำบากไปนำกันแล้วเนาะมั่งมีสีสุขก็มั่งมีสีสุขไปนำกันแล้วเนาะ <laughs> พี่หมอไม่ที่ขำไฟก็ขำอีบาที่นี่ มีกินกันสมหวังมีกินกันลงเอยไปอย่างชัดเจนมากๆแต่แม่หมอเนี่ยถ้าอ่านคลิปช้านะ <laughs> ถ้าอ่านไปกันนี้เพื่อนๆอาจจะเฮ้กันไปก่อนหน้านี้แล้วทีนี้ว่าอะไรเนี่ยนะแม่หมออ่ะไม่เป็นไรมาช้าดีกว่าไม่มานะ อ่ะพลังงานนะคะ เพื่อนๆอธิษฐานจิตเอาเลยนะครับภายในเดือนภายใน 2-3 เดือนภายอะไรแต่ว่าดาวพระศุกร์รอบนี้ส่งคุณให้กับคุณยิ่งยวด <laughs> จึงนำเราออกไปบางทีอาจจะเป็นพลังงานสะท้อนย้อนตามหลังมาอีกก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าไฟฟ้ารถไฟฟ้าขึ้นมานะมันจะเร็วด่วนมากนะไม่ช้าเลย มาดูกันปีราศี ปีนักกษัตริย์กับราศีหากปีนักกษัตริย์ขึ้นมายังหมายถึงเป็นเพื่อนๆเองก็ได้นะคะ ปีพฤษภนะคะเพื่อนๆจะบอกปีฉลูปีพฤษภนะคะพฤษภเป็นคนที่ขี้อายเป็นคนที่แบบอดทนเก่งสภาวะของชาวพฤษภนะคะถ้าชาวพฤษภคือปัตตานีของคุณนั่นแหละนะ <laughs> จะพูดอะไรเยอะทำไมก็คนรักคู่แท้ก็จะเจอคู่แท้นั่นแหละนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนยึดลัคนาจะมีความแม่นยำนะคะเพื่อนๆ นะคะปีละกาอาจจะเป็นความรักทางไกลหรือเกี่ยวกับการเดินทางช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การเดินทางก็ได้แต่แน่นอนว่าพลังงานความรัก ที่จะมอบให้กันนะเขาเป็นบุคคลที่ไม่เห็นแก่ตัวหรอกนะคะเพื่อนๆคือเขี่ยให้ทุกอย่างให้ก่อนกลัวแต่คุณจะอดกลัวแต่คุณจะไม่ได้กินอะไรแบบนั้นนะคะ พลังงานของการให้ ปีและบิด <laughs> ปีกระต่ายนะคะรวมปีเถาะนะคะ ปีกระต่ายและมีทำไมเป็นคนที่เจ้าระเบียบเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเร่าร้อนในเฉพาะอารมณ์เรื่องของความรักนะคะ ปีม้านะคะปีมะเมียนะคะ ปีมะเมียเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้เป็นคนที่ ชอบอิสรภาพแม้ว่าหนักแค่ไหนก็ทนได้หรือว่า ต้องแบกรับภาระอะไรสักแค่ไหนก็ทนได้ปีมะเมียโดดเด่นทางด้านเพศหญิงนะคะทุกคนตกทองนะคะชื่อความร่ำรวยนะคะ แต่แม่หมอเป็นคน2 ปี <laughs> เป็นคนปีมะเมียกับมะแม่เลย โอ้ทำไมเกิด2 ปีแบบนี้เนี่ย คาบเกี่ยวพอดีเลยนะคะทุกคน ปีที่ขึ้นมามีปีอะไรบ้าง ปีระกาปีมะเมียปีเถาะปี ปีชวดนะคะ มีราศีเมษนะคะ ราศีเมษดวงเมืองประเทศไทยเลยนะคะ ราศีเมษเป็นเรือนอรินะคะ อาจจะเป็นคู่กรรม อาจจะเป็นคู่ที่จะมาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจในบางสิ่งอุปสรรคอย่างแหลมเมื่อกี้เนี่ย ถ้าบางคนก็อาจจะหมายถึงคุณเองอาจจะรวยแล้วเขาอาจจะภาวะกระเป๋าแฟบอะไรทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยใจ <laughs> อะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะหรืออาจพลังงานสลับกันได้นะคะ เพราะว่าในตำแหน่งคู่เขาเล็งกันนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็น ไม่ใช่คู่เล็งสิในตำแหน่งของปัตตานีขึ้นมาด้วย แต่ก็ยังหมายถึงว่าเป็นคู่กันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีปัญหาอุปสรรคเสมอ กว่าจะได้ลงเอยหรืออะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนๆพลังงานของ ปีมะสิงอาจวนกลับเกี่ยวกับความรักครั้งเก่านะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็น ปีมะเส็งโดดเด่นทางด้านเพศชายตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยบางคนอาจจะได้วนกลับไปคบกันกับคนเก่าๆก็ได้ คุณอาจจะไปส่องคนเก่าคุณก็ได้นะเนี่ยนะคะ หรือว่า สาเหตุคู่ใหม่ก็ได้คู่เก่าก็ได้นะคะ โอเคจบแล้วมีกินกันลงเอยบอกเลยว่าพลังงานของความรักของคุณนะโอ้โหบอกเลยว่าพากัน ต่อให้เขาจะเป็นคนที่ มีศักยภาพทางด้านทรัพย์สินเงินทองของ อะไรแต่เขามีศักยภาพในการทำงานการทำมาหากินของเขาในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้นะคะเพื่อนๆพากันรวยถ้านางขึ้นมานะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ เดินทางสายกลางนะสมถะนะคะเพื่อนๆประมาณนั้น แต่แน่นอนว่าลงเอยแน่ใครรอคอยเรื่องของความรักนะคะใครอยากจะชัดเจนมีเกณฑ์การชัดเจนใครชัดเจนแล้วพร้อมแต่งเลยด้วยทีเดียวนะคะเพื่อนๆโอเควันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกแต่เพียงเท่านี้จงน้อมรับเอาพลังงานดีๆเหล่านี้ไปอุ้ยพลังงานดีจังเลย พร้อมลงเอยคิวปิดก็ขึ้นมานะคะเนี่ยพลังงานนี้มากเลยนะคะพร้อมไปท่องเที่ยวพร้อมไปเดทกันแล้วเดี๋ยวนาทีนี้แต่งงานเสร็จปุ๊บก็ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันเพราะว่าไพ่การขึ้นเครื่อง ฉัน ลีลาก่อนไป <laughs> เอาไปนี่นะคะใครอยากได้ใครอยากได้อยากสมหวังก็สมหวังกันทุกคนนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะขอจบแม่หมอขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกสมหวังในรักแท้เป็นคู่แท้และเป็นคู่แท้จริงๆนะ เป็นปัตตานิขึ้นมาแล้วก็เป็นคู่ใหญ่นะคะเป็น The Empress กับ The Emperor ซึ่งใหญ่มากแล้วเป็นคู่ที่มีอำนาจมากด้วยนะคะเพื่อนโอเควันนี้แม่หมอไปก่อนนะขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะและก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะเพื่อนบ๊ายบายสู้ๆนะคะบ๊ายบายค่ะ